ครับ สวัสดีครับ Hyundai H1 นะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างที่ Mirth สี่คูณสี่ นะครับ ให้นุ่มนวลนั่งสบายในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Hyundai H1 นะครับ ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เราทำการติดตั้งสปริงหน้าหลังของ Ozzy นะครับ คู่กับโช้คอัพ Ozzy Monotube แบบปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ที่เห็นคือปุ่มปรับระดับความนุ่มนะครับ สามสิบสอง ระดับนะครับ เจ้าของรถสามารถปรับแต่งเองได้นะครับ เอื้อมมือหมุนง่ายๆตรงซุ้มล้อหลังนะครับ สินค้า Ozzy รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ โช้คอัพนะครับ หมดรับประกันซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ในราคาแบบประหยัดประหยัดที่เราจะทำการติดตั้งในรถ Hyundai H1 นะครับ ช่วยทำให้รถ Hyundai H1 ของท่านนะครับเนียนนุ่มนั่งสบายสบายตลอดการเดินทางลดอาการสะเทือนอาการเด้งๆโคลงๆนะครับ อาการสะเทือนเสียงดังๆมายังห้องโดยสารลดลงนะครับ โดยทำการติดตั้งสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ หน้าหลังนะครับ คู่กับโช้คอัพหลัง Ozzy ปรับนุ่ม สามสิบสอง ระดับนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสปริงของ Ozzy นะครับ ขดถี่กว่าของเดิมนะครับ มีความหยุ่นตัวสูงนะครับ เส้นสปริงยาวช่วยในเรื่องการกระจายแรงดีดนะครับพอสปริงกระจายแรงดีดได้ช้าก็สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ ลดอาการสะเทือนอาการกระแทกมายังห้องโดยสารเสียงดังๆนะครับ ด้านหน้า Hyundai H1 นะครับ เราจะทำการติดตั้งสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ เพียงเท่านี้ก็ทำให้ท่านสัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆนะครับ ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสารนะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ ชุดช่วงล่างของ Ozzy ในราคาแบบประหยัดประหยัดสอบถามได้ที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ เหตุผลข้างหน้าที่เราไม่เปลี่ยนโช้คอัพนะครับ สามารถใช้โช้คอัพเดิมได้เนื่องจากว่าข้างหน้าเรามีเครื่องยนต์นะครับ ที่มีน้ำหนักช่วยถ่วงให้นะครับ เราติดตั้งสปริงของ Ozzy ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มนะครับแต่ถ้าท่านต้องการให้เนียนนุ่มเยอะๆนะครับ ก็สามารถติดตั้งโช้คอัพ Ozzy ข้างหน้าได้นะครับ โช้คอัพ Ozzy ก็สามารถปรับความนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ Ozzy ได้เช่นกันนะครับ แต่ชุดนี้นะครับ เป็นชุดในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เราทำการติดตั้งสปริงหน้านะครับ ของ Ozzy คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่ติดรถยนต์มานะครับ อย่างที่บอกนะครับสปริง Ozzy มีความหยุ่นตัวสูง กระจายแรงดีดได้ช้า ก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มนะครับ ด้านหน้าเราทำการติดตั้งสปริงของ OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆนะครับ ที่มาจากโรงงาน ในรถ Hyundai H1 นะครับ Hyundai H1 ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าโฉมใหม่โฉมเก่านะครับ อย่าอัปเกรดช่วงล่างนะครับ ติดตั้งสปริงของ OZY นะครับ คู่กับโช้คอัพเดิมๆ ในราคาแบบประหยัดประหยัด แล้วก็สัมผัสถึงความแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆ ได้แบบชัดเจนนะครับ ลองดูนะครับ เราก็จะมีคลิปรีวิวนะครับ จากลูกค้าที่มาติดตั้งนะครับ ใน YouTube นะครับของ Merc สี่คูณสี่ นะครับ ติดตั้ง ชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดได้นะครับ มีเสียงยืนยันจากเจ้าของรถนะครับ ว่าหลังจากการติดตั้งผลที่ได้เป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหลัง Hyundai H1 นะครับ เราจะทำการติดตั้งโช้คอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับเป็นโช้คอัพแบบ monotube นะครับ โช้ค monotube เป็นโช้คอัพแบบกระบอกเดี่ยวนะครับ ลูกสูบใหญ่นะครับ ภายในนั่นคือกระบอกลูกสูบใหญ่มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับนะครับ หมุนปรับแต่งได้แบบตามใจชอบนะครับ นอกจากนี้โช้คอัพ OZY ตัวนี้นะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับ โช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตามนะครับ ลองแรงหน่วง control ให้สปริงลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลงนะครับ ก็ทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารก็จะนั่งเนียนนุ่มสบายสบายตลอดการเดินทาง ปรับเบาะเอนนุ่มสบายสบายนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ โช้คอัพ OZY ปรับนุ่มทั้งหมด สามสิบสอง ระดับติดตั้งคู่กับโช้คอัพของ OZY ที่เห็นนี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ด้านหน้าเราติดช่างติดตั้งสปริงนะครับ อย่างเดียวสามารถติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆได้ แต่ด้านหลังนะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับ เราสามารถติดตั้ง OZY นะครับที่จะสร้างความเนียนนุ่มได้ ด้วยคุณสมบัติของโช้คอัพ OZY ที่มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนนลูกสูบใหญ่นะครับ ก็สามารถหน่วงสปริงได้ดี ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ที่มีความหยุดตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า ก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มได้อีกเยอะนะครับ ผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะครับ จะลดอาการสะเทือนอาการดีดเด้งนะครับ สัมผัสได้แบบชัดเจนนะครับ เวลานั่งเดินทางไกลๆนะครับ จะได้ไม่เมื่อยล้านะครับ เนื่องจากรถ Hyundai H1 ส่วนใหญ่ก็เป็นรถแบบครอบครัวนะครับ ใช้เวลาเดินทางไกลๆนะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนะครับ ชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ เราสามารถทำการติดตั้งได้นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดนะครับ ด้านหน้าติดตั้งสปริงของ OZY คู่กับโช้คอัพเดิมด้านหลังด้านหลังนะครับ ติดตั้งโช้คอัพ OZY ปรับนุ่ม สามสิบสอง ระดับคู่กับ สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะครับ เมื่อ สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ Hyundai H วัน นะครับ ไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าอย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ด สี่คูณสี่ นะครับ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดครับผม นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ ใน Hyundai H วัน รับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ หมดรับประกันซ่อมเป็นอะไหล่ได้นะครับ Hyundai H วัน นะครับ กับชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดประหยัดที่เมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ สามารถติดต่อได้คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า หก แปด ห้า นะครับ นี่คือชุดช่วงล่าง OZY นะครับ สำหรับรถ Hyundai H วัน นะครับ ที่จะสร้างความเนียนนุ่มสบายๆครับผมครับ